สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิรา พลายชุม เป็นนักกำหนดอาหาร วันนี้จะมาแนะนำเรื่องอาหารและโภชนาการให้กับคนไข้ได้รับทราบนะคะ การที่เราจะรู้เรื่องอาหารและโภชนาการได้เนี่ย เราจะต้องทราบถึงพลังงานที่ควรจะได้รับต่อหนึ่งวันก่อนนะคะ อย่างตัวของคนไข้เองเนี่ยควรจะได้รับพลังงานอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ ทีนี้เนี่ยจะมาถึงการแนะนำอาหารกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าสมมติว่าควรที่จะได้รับประทานอาหารหนึ่งวันเนี่ยที่หนูบอกไปว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน หนึ่งวันที่คนไข้รับประทานกับหนึ่งวันที่หนูแนะนำเนี่ยจะแตกต่างกันไหม ขออนุญาตแบ่งเป็นสามหมวดง่ายๆเลย อย่างแรกก็คือหมวดข้าวแป้งนะคะ อย่างที่สองคือหมวดของหวานเครื่องดื่มที่มีการเติมน้ำตาลลงไป แล้วก็อย่างที่สามคือหมวดความหวานจากธรรมชาติที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในผลไม้นะคะอ่ะ อันนี้ที่แสดงให้เห็นตรงนี้จะเป็นส่วนของข้าวแป้งในหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนของข้าวแต่ละชนิดเนี่ยจะให้ปริมาณและน้ำตาลที่ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ข้าวสามตัวนี้ อันนี้เป็นข้าวข้าวสวยปกติ อันนี้ข้าวกล้อง แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียว จะเห็นได้ว่าปริมาณของข้าวสวยกับข้าวกล้องเนี่ยจะมีปริมาณที่เท่ากัน แต่ว่าข้าวเหนียวเขาจะมีปริมาณที่น้อยกว่านะคะ เนื่องจากข้าวเหนียวเวลากินเข้าไปมันจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลได้เร็วกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้าอยากจะเรื่องรับประทานอาหารนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนนิสัยอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลย ทานข้าวกล้องดีที่สุด ถามว่าทำไมถึงทานข้าวกล้องดีที่สุด เพราะว่าข้าวกล้องอ่ะมันจะผ่านกระบวนการขัดสีน้อย หรือบางทีก็จะไม่ผ่านการขัดสีเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีใยอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะ จะช่วยในการลดการดูดซึมของน้ำตาลนะคะ ไปใช้ แต่ถ้าถามว่ายังทานข้าวสวยได้เหมือนเดิมไหม ยังทานได้เหมือนเดิม ในปริมาณที่เท่าเดิมเช่นกันค่ะ ประมาณสามทัพพี ทีนี้ในส่วนของขนมปังที่ผู้ป่วยมีรับประทานคู่กับกาแฟใช่ไหม หนูบอกแล้วว่า เออ วันหนึ่งควรได้รับประทานไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน แนะนำก็คือถ้าหมวดข้าวแป้งไม่ควรเกิน สาม ส่วนต่อหนึ่งมื้อ สาม ส่วนนะคะ ไม่ได้บอกว่า สาม ทัพพี สาม ส่วน เพราะว่าอะไรถึงพูดว่า สาม ส่วน เพราะว่าข้าวแป้งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวกล้องอย่างเดียว มันรวมไปถึงขนมปัง เผือก มัน ข้าวโพด ฟักทองด้วย ทีนี้ถ้าสมมติว่ามื้อนั้นคนไข้มีการรับประทานข้าวไปแล้ว สาม ส่วนใช่ไหมคะ แล้วมีการทานขนมปังอีกหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นเท่ากับข้าวหนึ่งส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นขนมปังหนึ่งแผ่นกินเพิ่มเข้าไปก็จะเท่ากับว่ามื้อนั้นได้ข้าวทั้งหมดสี่ส่วน ถ้าสมมุติว่าเกิดทานไปแล้วแนะนำเลยว่ามื้อถัดไปก็ลดปริมาณข้าวแป้งลงแทน ต่อไปที่จะแนะนำจะเป็นหมวดของเครื่องดื่ม อ่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเนาะ จริงๆมันจะมีฉลากโภชนาการในบรรจุภัณฑ์เกือบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนม เครื่องดื่ม น้ำผลไม้กล่อง น้ำอัดลม หรือว่าเป็นพวกกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ปกติอ่านฉลากโภชนาการอยู่แล้วไหม ดูเหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้ถ้าในส่วนของน้ำตาลนะคะ เท่าที่เราเคยได้ยินกัน หกหกหนึ่ง เคยได้ยินไหมเอ่ย หกหกหนึ่ง หกหกหนึ่ง ในที่นี้คือเขาจะเป็นน้ำตาล หก ช้อนชา น้ำมัน หก ช้อนชา แล้วก็เกลือ หนึ่ง ช้อนชา อันนี้จะเป็นมาตรฐานที่คนทั่วไป เอ่อ ได้รับไม่ควรเกินนี้นะคะ ก็คือน้ำตาลเพิ่มเติมไม่ควรเกิน หก ช้อนชาต่อวัน น้ำมันไม่ควรเกิน หก ช้อนชา แล้วก็เกลือที่ปรุงรสเพิ่มไม่ควรเกิน หนึ่ง ช้อนชานะคะ ทีนี้คำว่าช้อนชาเนาะ บางทีอะเวลามันอยู่ในผลิตภัณฑ์ เราไม่รู้ว่าในนี้มันมีกี่ช้อนชา มันบอกมาเป็นกรัม ใช่ไหมคะ เออ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชามันจะอยู่ที่ ห้ากรัม ห้ากรัมใช่ไหม ทีเนี้ยยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ปกติดื่มนมอันไหน อันนี้เนาะ อ่ะ อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นนมที่มีน้ำตาลน้อยอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ในกล่องมันจะบอกอยู่ว่ามีน้ำตาลอยู่ สาม กรัม เพราะฉะนั้นถ้าดื่มนมตัวนี้หนึ่งกล่องก็คือได้น้ำตาลไม่ถึง หนึ่ง ช้อนชา เพราะฉะนั้นจะถือว่าเลือกนมที่ถูกต้อง ต่อมาจะเป็นในส่วนของหมวดสุดท้ายและเป็นหมวด เอ่อ ความหวานจากธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกผลไม้ต่างๆ ใช่ไหม อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างของผลไม้หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนที่เราควรรับประทานนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่มีขนาดหนึ่งส่วน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นฝรั่งหนึ่งส่วนกับ กล้วยน้ำว้าหนึ่งส่วน จะเห็นได้ว่าปริมาณที่สามารถรับประทานได้เนี่ยจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนรับประทานกล้วยน้ำว้าอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเปลี่ยนเป็นเลือกรับประทานผลไม้ชนิดอื่นๆ ก็แนะนำให้เลือกเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย รสชาติหวานน้อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฝรั่ง แอปเปิ้ล แก้วมังกร แล้วก็เป็นพวก เอ่อ มะละกอก็ได้นะคะ ซึ่งผลไม้ถ้าเราจะรับประทานอย่างผู้ป่วยเองเนี่ยรับประทานกล้วยน้ำว้า สามถึงสี่ ลูกต่อวัน แนะนำนิดนึงว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะไปหน่อย ถ้าเอาดีๆเลยก็ไม่เกินประมาณ สอง ลูกต่อวันก็พอ เอาเป็นระหว่างมื้อก็ได้ อย่างเช่นกินข้าวเช้าเสร็จเอาผลไม้หนึ่งลูก กิน เอ่อ ข้าวเที่ยงเสร็จก็ผลไม้ต่ออีกหนึ่งลูก อย่างนี้ก็ได้ ไม่แนะ ไม่แนะนำให้กินทีเดียวพร้อมกัน สาม ลูก สี่ ลูกในครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แนะนำเนาะ ให้แบ่งทยอยแบ่งกันกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ เอ่อ แนะนำเรื่องอาหารและโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ที่จะแนะนำว่าวันหนึ่งควรรับประทานได้ปริมาณเท่าไหร่ พอชั่นเท่าไหร่เนาะ